สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการเปลี่ยน ลูกปืนพัดลมนะครับ คูโบต้า ET หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับก็เหมือนกันกับ ET เก้าสิบห้า หรือว่ารุ่นต่างๆ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้จะมีลูกปืนอยู่สองตลับนะครับ
ไม่รู้น้ำมันล่ะ
เบอร์หกสองศูนย์หนึ่งนะครับ จะเป็นน็อตไขควงนะครับ สี่ตัวนะครับ ก็ จะถอดไม่ยากนะครับ <coughs> อาการเสียนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ลูกปืนจะหลวมนะครับ จะมีเสียงดังนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าลูกปืนแตกนะครับ สายพานพัดลมก็จะขาดเลยนะครับเวลาหมุนหนักผิดปกตินะครับ ถ้าลูกปืนแตกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าตัวลูกรอกนะครับ บางครั้ง ถ้าลูกปืนติดนะครับ ก็จะหมุนเครื่องไม่ไปเลยนะครับ ก็พยายามสังเกตดูด้วยนะครับ ถ้าเราใช้งานไปนานๆนะครับ ถ้าลูกปืนเสื่อมคุณภาพจะทำให้สายพานขาดได้เลยนะครับ ก่อนใช้งานก็พยายามสังเกตดูด้วยนะครับ ก็จะแน่นหน่อยนะครับ มีแน่นอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็ ก็ต้องค่อยๆถอดนะครับ เดี๋ยว หัวไขควงจะเสียนะครับ จะถอดออกไม่ได้นะครับ ออกแล้วครับ จะเป็นแผ่นสังกะสีนะครับ บังลูกปืนอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกปืนจะออกมาด้านนี้นะครับ จะต้องเคาะจากด้านหลังเข้าออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราเคาะไปด้านหน้านะครับ มันจะไม่ออกนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้จะใช้ เราตีออกนะครับ แล้วก็ ใช้สลักลูกสูบหรือเหล็กอะไรก็ได้นะครับ ตีออกได้เลยนะครับ จะมีสองตับมีมีบูทขั้นกลางด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่บูทนะครับ เวลาเราขันน็อตแน่น พัดลมจะไม่หมุนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เวลาใส่นะครับ ลูกปืนก็จะมีหลายเกรดนะครับ เราก็เลือกใส่ที่ มีคุณภาพนะครับ เราก็ใช้จระบีนะครับ ทาเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าต้องต้องทำให้มีการหล่อลื่นนะครับ ถ้าเราไม่ทาจระบีเลยจะตีเข้ายากนะครับ เพราะว่ามัน จะเกิดความฝืดนะครับ เราต้องใช้จระบีชโลมเพื่อความหล่อลื่นนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับ เพราะว่าลูกปืนใหม่นะครับ เราก็หาวัสดุนะครับ หรือว่าอุปกรณ์นะครับ ที่เท่ากับลูกปืนนะครับ แล้วก็เคาะเข้าไปนะครับ อย่าพยายามจะให้ฝามันอ่าอย่าเคาะโดนฝาลูกปืนนะครับ เพราะว่าถ้าโดนฝาลูกปืน ลูกปืนจะไม่หมุนนะครับ สังเกต ต้องหา หาตัวที่จะเคาะให้พอดีกับลูกปืนนะครับ ริมนอกนะครับ แล้วจะมีบูทขั้นกลางนะครับ ตัวนี้ อย่าลืมใส่นะครับ ถ้าใส่ถ้าไม่ได้ใส่เราขันน็อตแน่น ลูก พัดลมจะไม่หมุนนะครับ ตัวนี้เคยเจอมาเหมือนกันนะครับ ที่เขาไม่ได้ใส่มานะครับ ใส่จระบีนะครับชโลม ก่อนตอกลูกปืนเข้าไปนะครับ เพื่อเพื่อเพิ่มการหล่อลื่นนะครับ ทำบูทให้กึ่งกลางด้วยนะครับ เวลาเราเหย่เหย่น็อตน็อตนะครับ จะได้ เหย่เข้าไปง่ายๆนะครับ เราต้องเป่าฝุ่นออกตรงขดลวดด้วยนะครับ จะมีเศษเหล็กหรือว่า เศษอะไรนะครับ ไป เข้าไปอยู่นะครับ เพราะมันจะทำให้ พัดลมเราหมุนฝืดนะครับ แล้วก็เป่าในใน ใบเบ้านะครับ ของพัดลมด้วยนะครับ กล้องอาจจะจับไม่เห็นนะครับ ก็อยากถ่ายให้เห็นใกล้ๆนะครับ เลย ครับ ตรงนี้จะมีแหวนรองด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านที่เราจะใส่ใบพัดลมนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่แหวนรองนะครับ ใบพัดจะติดนะครับ พยายามนะครับ พยายามอย่าลืมนะครับ ตัวนี้สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ
เอา หน็อตเองไปไหนแหวนไปไหนเนี่ย แหวนอย่างใหญ่เลย
เช็ดฝุ่นนะครับ ในเบ้าใบพัดดีๆนะครับ ครับจะมีแหวน แหวนใส่ไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ น็อตเราก็ทาจระบีด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้ง ไปเจอน้ำเจอโคลนมานะครับ สนิมจะ ขึ้นนะครับ เราจะถอดยากนิดนึงนะครับน็อตตัวนี้นะครับ เราก็จะลงจระบีเข้าไปเข้าไปด้วยนะครับ จะมีบูทนะครับตัวหนึ่งนะครับ บูทแล้วก็แหวน นะครับ แล้วก็จานสายพานนะครับ มีสองตัวนะครับ นี่ ก็อย่างตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็จะมีแหวน แล้วก็จะมีแหวนสปริงอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็น็อตนะครับ เป็นเบอร์สิบเก้านะครับ ถ้าไม่มีบล็อกลมก็จะถอดยากนิดนึงนะครับ เราก็ต้องหาวิธีจับใบพัดนะครับ แล้วก็ถอด แต่ผมใช้บล็อกลมก็จะง่ายหน่อยนะครับ ใช้บล็อกลมก็ต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวใบพัดมัน บาดมือนะครับ ต้องใช้ผ้า ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการใส่ลูกปืนพัดลม คูโบต้า ET หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวเกษตรกรเพื่อนช่างนักเรียนนักศึกษานะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ